เฮ้ย เฮ้ย ออมเล็ต ทุกคน ออมเล็ต ที เอช เข้ามา ทุกคน <laughs> ทุกคน สวัสดีครับ สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่เข้ามาในไลฟ์นี้ก็เดี๋ยวอาจจะมีช็อตนะ วันนี้เราอาจจะมีช็อตแบบลงเป็นสนุกสนุกลงใน channel TikTok อะไรอย่างนี้นะครับ กลับมาทวงบัลลังก์อีกครั้งหนึ่งนะครับ บนแพลตฟอร์ม Omlet นะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆยังจำกันได้หรือเปล่าดีครับผมสวัสดีครับ ก็คิดถึงบรรยากาศแหละไม่รู้ว่าเพื่อนๆคิดถึงเหมือนผมหรือเปล่า แต่ผมก็คิดถึงบรรยากาศเมื่อก่อนที่เปิดเซิร์ฟเวอร์แล้วให้เพื่อนเข้ามาจอยกันอะไรประมาณนี้นะครับผม ขอเข้าเซิร์ฟหน่อยได้ไหมครับ ได้เลยครับผมสามารถคลิกปุ่มเข้าร่วมได้เลยนะครับแต่จริงๆตอนแรกผมคิดว่าจะเปิดให้แบบเพื่อนที่กดติดตาม channel YouTube แล้วก็ channel TikTok นะค่อยให้เข้าร่วมอะไรเงี้ยแต่คิดว่ามันอาจจะไม่แฟร์กับเพื่อนๆนะแบบมันเป็นเหมือนการบังคับอะหรือหรือไม่บังคับไม่รู้เหมือนกัน หรือว่าเพื่อนสมัครใจหรือเปล่า เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ในเซิร์ฟนี้ก็ฝากไปกดติดตาม channel แดงสลาวุธ วี สอง ด้วยแล้วกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะ ก็ไม่ได้โปรโมทอะไรนะ ไม่ได้โปรโมทเซิร์ฟไม่ได้โปรโมทอะไรก็โปรโมทแค่ channel TikTok เฉยๆไม่ได้ขายของด้วยไม่มีของให้ขายตอนแรกก็ไม่แน่นะ เดี๋ยวอนาคตอาจจะมีโลโก้ I have ซี พี ยู โผล่ขึ้นมานะ หน้า stream ก็อาจจะเป็นได้นะครับ <laughs> ฝันอีกแล้ว <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณฮะ เฮ้ย ไม้แพมเอาเรื่องอย่าไม้แพมป่วน <laughs> เดี๋ยว ใจเย็นไม้แพม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้วันนี้ผมว่าจะไป donate ดาวตอนไม้แพม stream อยู่ แต่ไม่มีตังค์ <laughs> อยาก donate ดาวให้มากเลยอ่ะเมื่อตอนช่วงช่วงบ่ายนะอ๋อขอบคุณครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ไว้ไว้ไม้แพมมีเปิด donate เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอแอดแอดกลับคืน <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณโปเต้ด้วยนะครับผมสำหรับ สามสิบสองโทเค็นนะครับ ไม่ให้หรอกแหมไม่ให้หรอก อันนี้ให้ยืมหรือเปล่าไม่ได้ให้จริง ใช่ไหมอย่าบอกนะพี่แดงทักมาพี่แดงผมขอ สามสิบสองโทเค็นคืนไม่ได้นะ <laughs> เฮ้ยนี่ไงเห็นไหมบอกแล้วถ้า donate ปุ๊บเนี่ยขึ้นไปเอ่อสี่หมื่นเลยนะ แล้วก็ต่อเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีจัดอันดับด้วยเหรอผมเพิ่งสังเกต เอ้าเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย
พี่แดงสนใจแอนแอดแอนแอดแอนแอดแอน
เอ้าทำไมเห็นแต่แอดแอดอ่ะ
แอนแอดแอนแอดแอนแอด
พี่แดงสนใจ
พี่แดงสนใจแอดแอดพี่แดงสนใจแอดแอดคืออะไรเดี๋ยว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  แป๊บแป๊บ ตอนนี้ผมเห็นแต่แอดแอดเลยผมไม่เห็นข้อความว่าใครส่งหรือว่าส่งเท่าไหร่อ๋อ เจ้าภาวัดนี่เอง เอาเอาเรื่องอีกแล้วภาวัดส่งโทเค็นก็ได้ไม่ว่ากัน <laughs> แหมเพื่อนได้โอกาสโอเคขอบคุณภาวัตด้วยนะครับสำหรับการสนับสนุนนะ เอ่อทำตามความฝันอยากเป็นสตรีมเมอร์ใช่ไหมครับคุณแดง เอ่อ ผมก็ยังไม่รู้ว่าผมอยากเป็นสตรีมเมอร์หรือผมอยากเป็นอะไรแต่ที่รู้แค่ว่าอยากทำอะไรให้มันสำเร็จสักหนึ่งอย่างโดยที่สิ่งนั้นสามารถเลี้ยงดูตัวเองแล้วก็ครอบครัวได้โดยที่ไม่เดือดร้อนอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นอาจจะเป็นสตรีมเมอร์ก็ได้หรือเป็นอะไรก็ได้นะครับอาจจะเป็นไม่รู้ <laughs> แต่แต่ที่รู้ๆก็คืออาจจะมาในเดินทางในสายนี้อาจจะเป็นแบบคล้ายๆยูทูบเบอร์สตรีมเมอร์แต่ผมคิดว่าบางทีมันก็อาจจะไกลเราเกินไปอาจจะแบบโอ้โห channel ผู้ติดตามหลักล้านอะไรเงี้ยแต่มันเป็นไปได้ไหมมันก็มีโอกาสเป็นไปได้แต่ว่าน่าจะค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นผมก็คือเอาแบบใกล้ๆตัวก่อนก็คือว่าเราทำอะไรก็ได้ในสายนี้โดยที่ให้เราสามารถมีรายได้เพื่อที่จะดูแลแล้วก็ แบบไม่เป็นภาระให้กับคนอื่นอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบว่าเรามา stream เกมแล้วไม่มีรายได้แล้วก็เดือดร้อนคนนั้นคนนี้ต้องมีปัญหากันอะไรเงี้ยนะครับมันมันมีนะอันนี้คือมีจริงๆนะครับบางคนแบบมีปัญหากับครอบครัวมีปัญหากับพ่อแม่คือทางบ้านไม่เข้าใจแต่ยังโชคดีที่ทางบ้านผมก็มีให้โอกาสนะครับได้ได้มาลองทำต่อให้ตอนแรกนี่ผมจะยังไม่มีรายได้นะถึงตอนนี้ผมก็ยังไม่ค่อยมีนะแต่แต่ก็ถือว่ายังมีอยู่จะพูดว่าไม่มีเลยไม่ได้นะเพราะว่านั่นไงผมกำลังจะบอก เนี่ยต้องขอบคุณนะครับเพื่อนที่ support แบบเนี้ยเนี่ยนี่คือตัวอย่างที่ดี <laughs> ที่ทำให้ช่องเรามีกำลังใจนะครับผม
น้ำยาล้างจานล้างหม้อล้างกระทะได้ครับ
ขอบคุณครับล้าง อะไรก็ได้ล้างช้อนด้วยล้างช้อนช้อนก็ล้างได้ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับการสนับสนุนด้วยนะครับขอบคุณที่ส่งเข้ามาร่วม stream กันด้วยนะครับเอ้ยแล้วเพื่อนชื่ออะไรอ่ะ ชื่อสตีฟเอ้ยไม่ใช่ดิ S C E V E S C E V E อ่านว่าอะไรอ่ะ <laughs> สาระครับน้ำยาล้างจานสามารถล้างหม้อกระทะได้ครับขอบคุณฮะ <laughs> ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนนะครับก็ถือว่าเป็นเปิดโอกาสให้เพื่อนได้มีโอกาสได้ร่วมสนุกกันใน live stream เนาะเพื่อนไม่ต้องซีเรียสนะแบบว่าเอ้ยเพื่อนปั่นเพื่อนเกรียนอะไรเงี้ยครับคือคือผมตั้งใจให้เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่า มันคือรายได้ของสตรีมเมอร์นะทุกคน <laughs> มีใครมาบอกเพื่อนแบบนี้หรือเปล่าเนี่ยผมคิดว่าน่าจะน้อยนะน่าจะไม่มีใครบอกแบบนี้นะไม่มีใครบอกว่าเอ้ยเพื่อนปั่นส่งมาปั่นเถอะปั่นมาเยอะๆเพราะว่าผมได้ตังค์อะไรเงี้ยนะครับโอ้โหเห็นไหมเนี่ยพูดพูดไปพูดมาแสนหนึ่งแล้วเนี่ย ขอบคุณนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสแล้วก็สนับสนุนผมตลอดมานะอย่างเช่น เอ่อเมื่อก่อนนี้ผู้ติดตามนี่ก็อาจจะไม่ได้แบบถึงหลักร้อยด้วยซ้ำนะเมื่อก่อนรอนไลฟ์เนี่ยคือเริ่มต้นเออผมก็ทุกคนน่าจะเริ่มต้นตั้งแต่ผู้ติดตามศูนย์ผู้ติดตามอ่ะคือต้อง นี่ไงสปอนเซอร์ของเรานะครับสปอนเซอร์หลักของเราในวันนี้นะครับขอบคุณคุณเดี่ยวนะครับหรือว่าอีกชื่อหนึ่งเขาก็คือคุณดาวนั่นเองนะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณเดี่ยวด้วยนะครับผม เอ้า เอ๊ะเดี๋ยวนะ ทำไมทาง ทาง TikTok เอ้ยไม่ใช่ทาง Facebook ขึ้นน่ะ เอ้าเอาเปรียบออมเล็ตแล้วทาง TikTok เอ้ยไม่ใช่ ทาง Facebook ขึ้นแต่ทางออมเล็ตไม่ขึ้นน่ะ ถูกป่ะเมื่อกี้ทุกคนโอเค <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณคุณเดี่ยวด้วยนะครับ เอ๊ะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเกมย่ออ้าวจบกันนะครับเกมย่อครับทุกคน เปิด map ใหม่ดีไหมอะ ทุกคนเปิดเปิดใหม่ดีไหม เอาเกมย่อ
พี่จำได้ไหมครับที่พี่โดนรุมยี่สิบต่อหนึ่งพวกมันต้องคลานมาหาพี่เพราะพี่แอบอยู่ใต้ท้องรถ
เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนหมายถึงเพื่อน
พี่จำได้ไหมครับที่พี่โดนรุมยี่สิบต่อหนึ่งพวกมันต้องคลานมาหาพี่เพราะพี่แอบอยู่ใต้ท้องรถ
เพื่อนที่เล่น พับจีเหรอ เอ้ยไม่น่าใช่นะยี่สิบต่อหนึ่งไม่น่าใช่แหละ เดี๋ยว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  เฮ้ยผมเปลี่ยนเซิร์ฟดีไหมเนี่ยคือพอดีผมย่อไปดูแชทแล้วทีนี้มันเผลอไปย่อเกมนะครับคือย่อโดยที่ไม่ได้ตั้งใจอ่ะแบบว่า เขาเรียกอะไรคือผมไม่ได้กดเครื่องหมายย่อนะคือผมกดตรงเผลอไปกดตรงเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะตรงรูปเกมอ่ะคือถ้าเรากดอีกทีมันจะกลายเป็นย่อนะครับเผื่อใครไม่รู้เนาะ โอ้โหเพื่อนเด้งเลยเพื่อนต้องเข้าใหม่ขออภัยครับผม I am sorry นะครับ <laughs> โอ้เพื่อนหลุดเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเพื่อน สับสนไปหมดแล้วตอนเนี้ยผมจะดูอะไรนะเมื่อกี้เผลอกดย่อทีเดียวหล่นไปหมดเลยใช่บ่นอ <laughs> เฮ้ยจริงนะครับผมตอนนี้รายได้หลักมาจากนี่ฮะสปอนเซอร์ของเรานะครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ <laughs> เนี่ยขอบคุณคุณเดี่ยวนะครับผมแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่คอยสนับสนุนนะอ่า คิว แซด เอ็กซ์ อาร์ นะครับผมสวัสดีครับเปิดเลยเปิดอะไรอ่ะ สาม เอ็ม อี ดี ไอ อ่ะมันคืออะไรเนี่ยไม่มีตังค์ <laughs> อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวนะขอโปรโมทอีกอีกรอบหนึ่งแล้วกันผมขอโปรโมทอีกไม่รู้ว่าจะรอบสุดท้ายหรือเปล่าอ่าสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนนะครับ Channel แดงสลาวุธนะครับอ่าสามารถสนับสนุนผ่านการกดติดตามนะครับทาง Channel TikTok แล้วก็ Channel YouTube แล้วก็ทาง Omlet ด้วยนะอย่าลืมกดติดตาม Channel นี้ด้วยนะครับเพราะว่าเป็น Channel ที่ใช้สำหรับ stream นะครับผมแต่ก็อนาคตนะครับอาจจะเป็น Channel ที่ใช้ stream อีกหนึ่งช่องทางนะครับก็คือ Channel TikTok นะครับ ผมว่าผมคิดว่าทุกคนน่าจะเล่น TikTok นะที่อยู่ในไลฟ์นี้นะครับอาจจะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือไม่ก็อ่าไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ผมเดาล้วนๆเลยนะครับก็ฝากกดติดตาม Channel TikTok แดงสลาวุธด้วยแล้วกันนะครับลิงก์หน้าโปรไฟล์นะลิงก์เดียวกันกับลิงก์ donate เลยเอางี้แล้วกัน เอา
เค เค เค
ให้ผมขายของหน่อยเฮ้ย ไม่ใช่ขายของโปรโมทขอบคุณครับ ขอบคุณคุณเดี่ยวครับผมคือตอนนี้นะฮะผมก็กำลังเปิดช่องอีกหนึ่งช่องทางนะก็คือช่อง
เคเคเค
TikTok นะครับซึ่งเป็น channel ใหม่ด้วยนะครับตอนนี้ผู้ติดตามก็ปัจจุบันก็อยู่ที่ห้าสิบห้าคนนะใครเป็นห้าสิบห้าคนแรกก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะครับแล้วก็คือเป้าหมายนะครับก็คือแบบอยากให้เพื่อนๆติดตามถึง หนึ่งหมื่น Subscribe นะครับผมเพื่อที่เอ้ยไม่ใช่ หนึ่งหมื่น พูดผิดพูดผิดแต่ถ้า หนึ่งหมื่น ก็ดีเอ่อถึง หนึ่งพัน Subscribe นะครับผมเพราะว่าเอ่อคือตั้งใจอยากจะไป live stream บน TikTok ด้วยนะครับก็คือแบบไลฟ์ เวลาเดียวก็คือไปสี่แพลตฟอร์มนะครับตอนนี้เรามี Omlet ใช่ไหม Omlet Facebook YouTube แล้วก็อนาคตคืออยากไลฟ์ทาง TikTok เผื่อบางทีแบบมีเพื่อนๆติดตามมาจากทาง TikTok อะไรอีกหนึ่งช่องทางนะครับผมอาจจะแบบมีเพื่อนเข้ามาร่วม stream กันเยอะมากยิ่งขึ้นเนาะเฮ้ยเฮ้ย Omlet ทุกคน Omlet ที เอช เข้ามา ทุกคน <laughs> ทุกคนสวัสดีครับนี่ไงผมบอกแล้ว ผมบอกแล้ว <laughs> ผมบอกว่าอะไรนะ <laughs> สวัสดีครับขอบคุณแอดมินนะครับที่เข้ามาทักทายกันนะครับผมฝากกดติดตามเอ้ยบ้าบอกให้แอดมินกดติดตามมันใช่ปะเนี่ย <laughs> ว้าวขอบคุณครับขอบคุณแอดมินสำหรับสามสิบสองโทเค็นด้วยนะครับตอนนี้ขึ้นเป็นอันดับยี่สิบสองแล้วทุกคนขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ support เนี่ยแอดมินอย่าเข้ามาอย่างนี้ได้ไหมผมตื่นเต้น แหมแค่โปเต้เป็น วี ไอ พี นี่ผมก็ แบบตื่นเต้นพอแรงแล้วนะแต่อนาคตก็ถ้าได้เป็น วี ไอ พี อาจจะมา stream ทุกวัน <laughs> ไม่ใช่แล้วอันนี้ผมเดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินเดี๋ยวอาจจะไม่สนิทไม่กล้าเล่นอย่างนี้หรอกเดี๋ยวแอดมินเอ้ยไม่ใช่ละผมผมแค่หยอกนะครับผมแค่พูดเล่นนะครับแอดมินอย่าไปจริงจังนะครับ เออแล้วก็ที่ผมทักไปก็ตอบผมด้วยนะ <laughs> ไลน์นี่แสดงว่าแอดมินรู้จักผมแล้วอ่าขอบคุณครับผมขอบคุณแอดมินนะครับที่เข้ามาร่วมสนุกกันนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสก็เข้ามาจอยกันบ่อยๆนะครับ ใช่ปะเนี่ย <laughs> ชวนแอดมินเข้ามาจอยใน stream บ่อยๆ <laughs> ไม่ต้องเช็คฮะ เอาไปแล้วนี่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินแอดมินก็ไม่ใช่ย่อยนะครับเนี่ยแอดมินก็ร้ายนะครับเนี่ยบอกเลย ใครที่อยู่ในออมเล็ตเนี่ยร้ายทุกคนนะครับร้ายแบบไหนไม่รู้ร้ายแบบน่ารักหรือเปล่า <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณแอดมินนะครับผมที่เข้ามาร่วมสนุกนะอ่าเดี๋ยวได้ไฮไลท์แล้วเดี๋ยวเจอกันใน TikTok แล้วก็ YouTube นะครับผม ได้ช็อตไฮไลท์แล้วขอบคุณแอดมินที่เข้ามาร่วมสนุกกันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะครับผมบ๊ายบายครับบางทีแอดมินเขาอาจจะขอพี่แดง stream ก็ได้ <laughs> ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่เราก็ stream ให้แบบเป็นธรรมชาติของเราคือคือไม่รู้นะอันนี้ผมเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคือเรา เราเป็นตัวตนของเราให้ได้มากที่สุดคือ อืมผมไม่รู้เหมือนกันว่าตัวตนผมเป็นแบบนี้หรือเปล่าแต่ว่าคือผมรู้สึกว่าเรา เราเราทำอะไรคือที่เราทำปัจจุบันนี่แหละเออผมไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะทุกคนบอกว่าเอ้ยผมไม่รู้ว่าตัวเองเป็นยังไงแบบไหนก็เออนั่นแหละเราลองทำไปก่อนไม่รู้ว่าคือบางทีเราอาจจะไม่รู้แต่คนดูจะรู้ใช่ไหมส่วนผมเหรอเก่งโม้อย่างเดียว <laughs> เรื่องเกมนี้ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะทุกคนเป็นสตรีมเมอร์ที่เล่นเกมได้นิดหน่อยนะทุกคน <laughs> ก็เพื่อความบันเทิงนะที่เราที่ผมมา live stream ก็เพื่อแบบความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมก็ไม่ได้มีวัตถุประสงค์แบบว่าเฮ้ยเราต้องดังเราต้องนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้นะครับคือเราก็ทำไปเรื่อยๆนะไม่มีอะไรที่มันได้มาง่ายๆนะครับผมแต่อนาคตก็ถ้าสิ่งที่เราทำมันมันเกิดประโยชน์หรือว่ามันมีผลที่ที่เขาเรียกอะไรผลลัพธ์ที่เกิดจากการลงมือทำของเราอันนี้เราก็ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับว่าเราได้ทำแล้วเราไม่ได้แบบ สูญเปล่าเนาะคือแต่ว่าก็ไม่เสียใจนะถ้าทำไปแล้วเราไม่ประสบความสำเร็จคือผมก็ก็ไม่ได้เสียใจคือขอให้เราทำไว้ให้ดีที่สุดนะครับคือถ้าเราไปเครียดกับมันว่าถ้าเราทำแล้วมันไม่สำเร็จล่ะมันก็จะกลายเป็นเราก็จะ เขาเรียกอะไรอ่ะบั่นทอนจิตใจตัวเองทำให้เราไม่มีกำลังใจนะคือคือเมื่อก่อนผมเคยเป็นไงไม่ใช่ว่า ผมแบบรู้มาเลยแต่แรกไม่ใช่คือเมื่อก่อนผมเคยทำงานทำนู่นนี่นั่นมาผมคาดหวังเยอะเกินไปว่าเฮ้ยเราทำแบบนี้มันต้องสำเร็จต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้พอเราทำแล้วอ่ะสมมติง่ายๆยกตัวอย่าง สมมติเราทำ YouTube เราลงคลิป YouTube ไปเราคาดหวังว่าคลิปนี้เราตั้งใจทำมากเราตั้งใจตัดต่อมากแต่พอลงไปปุ๊บอ้าวไม่มีคนดูเลยเป็นไงครับทีนี้ fail ถ้าเราคาดหวังว่าคลิปนั้นต้องมีคนดูเยอะพอมันไม่พอมันไม่เป็นตามหวังเราก็จะรู้สึกแย่กับมันแล้วเราก็ไม่มีกำลังใจในการทำต่อนั่นแหละมันก็เลยผมคิดว่ามันก็เป็นผลเสียมากกว่าผลดีเพราะฉะนั้นคือผมคิดว่า เราทำเต็มที่ของเรานี่แหละแต่ผลลัพธ์ออกมายังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีเนาะ ผมก็ถือว่าเรียนรู้นะผมไม่ได้มามาแบบรู้เลยตั้งแต่ที่แรกผมก็ ค่อยๆเรียนรู้มาผมก็จนแบบว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองเพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่ไม่ค่อยซีเรียสกับเรื่องนี้สักเท่าไหร่เหมือนเมื่อก่อนผมมาเปิด map ใช่ไหมอ่ามาเปิด map เนี่ย โอ้ยเกือบเกือบเกือบ เอ่อมาเปิด map เนี่ยผมซีเรียสมากเลือก map นะครับแบบว่าเออแล้วก็ผู้เล่นด้วยผมอยากให้ผู้เล่นแบบเออเป็นแบบเพื่อนกันไม่ให้มีปัญหาแต่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกครับว่าไม่ให้มีปัญหามันก็ต้องมีปัญหาอยู่ดีแล้วก็เรื่อง map เนี่ยเราจะไม่ให้มีโปรมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับถึงอาจจะเป็นไปก็อาจจะเป็นไปได้ยากนะครับแต่พอมีโปรช่วงแรกๆนี่ผมเครียดมากเฮ้ยอุตส่าห์ตั้งใจเล่นแล้วแบบมัน fail อ่ะทุกคนอารมณ์เหมือน fail อ่ะแต่พอหลังๆเอาเริ่มเริ่มเริ่มทำใจได้แล้วอ่ะช่างมันไม่เป็นไร map นี้พังไม่ใช่เปิดใหม่อ่าเล่นไม่ได้เปิดใหม่ <laughs> อะไรเงี้ยคือมันเหมือนเราได้แบบเรียนรู้จากประสบการณ์นะครับใครที่ยังไม่ เอ่อไม่รู้สิว่าอธิบายไปเพื่อนจะเข้าใจหรือเปล่าแต่เพื่อนก็ต้องลองลองทำด้วยตัวเองนะอาจจะไม่ใช่เรื่อง stream ก็ได้อาจจะเป็นเรื่องอื่นๆนะครับเรื่องการเรียนเรื่องนู่นนี่นั่นหลายๆหลายๆเรื่องมันสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันของเรานะครับอืมเราอาจจะไม่ได้แบบมันก็ไม่ได้แบบว่าทำลายฝันเพื่อนนะแต่เราก็ทำใจไว้ในส่วนหนึ่งก็จะดีมันทำให้เราแบบ soft ตัวเองลงมันไม่รู้สึกแย่มากเกินไปแต่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกว่าจะไม่รู้สึกแย่มันก็มีแหละแต่ว่ามันมันจะสามารถทำให้เราเดินต่อไปได้ง่ายขึ้นนะครับถ้าเราไปแบบลงทุนกับมันร้อยเปอร์เซ็นต์เลยมันก็ ผมคิดว่าถ้าผลลัพธ์ออกมาไม่เป็นตามที่เราคาดหวังมันก็ มันทำให้เรา เราแบบเดินต่อยากอ่ะบอกบอกไม่ถูกเหมือนกันว่าจะอธิบายยังไง <laughs> โอ้พูดซะยาวเลยพี่แดงให้โอวาทอ๋อจริงๆคือมันก็เป็นความตั้งใจหนึ่งผมด้วยแหละที่อยากแบบว่ามา live stream แล้วก็ทำให้น้องๆหรือเด็กๆเนี่ยคือเมื่อก่อนผมก็คล้ายๆเหมือนมีปมด้อยไงไม่รู้อะตอนเด็กๆแบบ คือมันไม่อยากให้เพื่อนๆเป็นเหมือนผมอะอะไรเงี้ยคือเราอยากให้เพื่อนๆที่ที่เติบโตมาโดยที่ให้มีปัญหาน้อยที่สุดนะครับแต่แต่บอกว่ามันก็เป็นไปได้ยากแต่คือผมก็อยากเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยที่ช่วยในส่วนนี้นะอาจจะช่วยได้ไม่มากอาจจะช่วยได้นิดนึงคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นเรื่องของการแบ่งปันประสบการณ์แล้วก็ความ ความความคิดเห็นแล้วกันนะครับคือมันเป็นความเห็นส่วนตัวนะแต่เพื่อนต้องเอาไปเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับเชื่อหรือไม่เชื่อนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะผมไม่สามารถบอกให้ทุกคนเชื่อได้หมดนะครับเหมือนอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ก็คือว่าทำอะไรก็เราก็เผื่อใจไว้นิดนึงนะครับ <laughs> เพราะว่าเหมือนผมเองเมื่อก่อนเราทำอะไรแล้ว คือเราคิดว่าจะให้มันสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ก็มันก็ยากอยู่นะ แต่ถ้าเป็นได้นี่โหโคตรเก่งนะโคตรฟุกเลย <laughs> เหมือนผมเหมือนกันเนี่ยที่แบบว่าลงคลิปเนี่ยเอ้ยหรือว่ามา live stream เนี่ยผมไม่ได้ fix ว่าเออเราต้องแบบมา stream แล้วต้องมีคนดูนะคลิปนี้ผมวันนี้ผมมา stream นะผมตั้งใจ stream มากต้องมีคนดูเยอะอะไรเงี้ยคือคือมันจะไม่ fix ขนาดนั้น แต่ถ้าเรา stream ไปเรื่อยๆอนาคตผมคาดหวังว่าอนาคตเรา stream ไปเรื่อยเงี้ยอาจจะมีเพื่อนเข้ามาชมในไลฟ์เยอะมากกว่าเดิมอาจจะเป็นสิบคนยี่สิบคนร้อยคนหรืออาจจะพันคนอะไรเงี้ยมันเราก็คาดหวังได้แต่เราเราอย่าไป fix หรือว่าซีเรียสกับมันจนเกินไปในเวลาปัจจุบัน ถ้าเราเครียดมันในเวลาปัจจุบันมันจะทำให้เราเดินหน้าไปอนาคตยาก อันนี้ผมสอนตัวเองนะ <laughs> ไม่ได้บอกใครหรอกบอกตัวเอง <laughs> หรือว่าใครจะเอาไปปรับใช้หรือไปเรียนรู้ก็ได้นะครับ อันนี้ยินดีครับผม <laughs> เอ่อถึงไหนแล้วเนี่ย พี่แดงหน้าไปยืนเดี่ยวนะครับ โอ้อย่างนั้นเหรอหน้าได้ได้ได้ โอ้อันนี้แหละผมก็เดี่ยวเหมือนกันเนี่ย ตอนนี้ผมไม่มีโอกาสได้ไปเดี่ยวเวทีผมก็มาเดี่ยวหน้า live stream นี่ไงใช่ป่ะ <laughs> ก็นี่แหละที่เป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ผมอยากมา live stream ก็คือมันเป็นช่องทางที่เราอิสระนะทุกคน สำหรับใครที่อยาก live stream ก็คือสนับสนุนเป็นแรงบันดาลใจเออไม่รู้สิว่าเป็นแรงบันดาลใจให้ได้หรือเปล่าแต่ถือถือว่าเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับใครที่อยากเริ่มทำเพราะว่าผมเองก็ยังไม่ได้ถือว่าประสบความสำเร็จอะไรในด้าน live stream นะก็ยังพูดเยอะไม่ค่อยได้นะอ่าก็ถือว่าเป็นระหว่างทางแล้วกัน ผมก็บอกเพื่อนระหว่างทางที่จะเดินทางมาด้วยกันก็สำหรับใครที่ชอบ stream หรือว่าการเล่นเกมอย่างเงี้ยนะครับก็ทำมันให้ดีที่สุดนะหรือว่าทำดีผมก็คิดว่าเพื่อนทุกคนมีความสามารถนะครับแตกต่างกันแล้วก็ใช้ความสามารถที่ที่เรามีนะครับทำให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดเนาะอย่างเช่นโปเต้อย่างเงี้ยเออเล่นเกมเราเข้าใจเรื่องระบบเกมอย่างเงี้ยก็ทำมันให้ดีที่สุดส่วนผมผมโม้เก่งผมก็จะโม้ให้ดีที่สุด <laughs> เอออันนี้คือข้อดีหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เออนั่นแหละก็คือเอาให้ทุกอย่างที่ผมมาไลฟ์หรือให้มันเป็นเพื่อความบันเทิงนะทุกคนอย่าไปซีเรียสอะไรที่ผมพูดผิดพูดอะไรนี่ก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าเราเพื่อความบันเทิงเท่านั้นคือถ้าผมเจอเพื่อนข้างนอกผมก็ไม่สามารถพูดแบบนี้ข้างนอกกับเพื่อนได้ถูกไหมมันมันเป็นเอ่อเป็นบทบาทแต่ละแต่ละสถานที่แต่ละโอกาสแต่ละเวลามันเป็นคนละอย่างกันผมถือว่า ให้คำแนะนำแล้วกันเพราะว่าบางทีถือว่าให้คำแนะนำในส่วนที่ผมมีความรู้เนาะส่วนไหนที่ผมไม่รู้ผมก็บอกตรงๆว่าผมไม่รู้ <laughs> ใช่ไหมไม่รู้ไม่รู้ คือไอ้ส่วนนี้คือมันเป็นส่วนที่ผมไปเจอมาในชีวิตจริงอะไรเงี้ยก็เลยอยากมาแนะนำเพื่อนๆเพราะว่าอาจจะมีประโยชน์แหละหรือไม่มีก็ไม่รู้แล้วแต่เพื่อนที่จะไป ปรับใช้หรือว่าไม่รู้ว่ามันเอาไปใช้จริงได้ไหมเพราะว่าแต่ละคนมันคือเพื่อนอาจจะดีกว่าผมก็ได้เพื่อนอาจจะไม่ต้องทำอะไรใช่ไหมเพื่อนอาจจะอยู่บ้านเฉยๆเพื่อนอาจจะมีตังค์เยอะกว่าผมที่หาทุกวันก็ได้อะไรเงี้ยคือทุกคนมันไม่เหมือนกันที่ผมจะพยายาม สื่อถึงก็คือทุกคนไม่เหมือนกันนะอย่าไปเปรียบเทียบว่าเออแบบคนนู้นแบบคนนี้นะทุกทุกคนมันแตกต่างกันคือเรายืนคนละจุดยังไงเราก็อยู่คนละจุดอยู่ดีอ่ะใช่ไหมความความรู้สึกความเข้าใจอะไรหลายๆอย่างคือมันไม่เหมือนกันแน่นอนเพราะฉะนั้นเราก็ทำตัวเองณปัจจุบันให้ดีที่สุดก็พอนะครับไลฟ์ทุกวันไหมครับก็พยายามครับผมถ้าแบบเพื่อนๆให้การตอบรับที่ดีแบบนี้ก็มีความรู้สึกที่แบบว่าเฮ้ยเราคุ้มค่าต่อการที่เราสละเวลาจากเรากลับมาทำงานก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนอีกแบบนึงเป็นงานอดิเรกอีกแบบนึงถ้าถ้าร่างกายเราไหวนะจิตใจคืออยากมาไลฟ์สตรีมทุกวันแหละแต่ร่างกายบางทีผมก็เพลียเหนื่อยบางทีกลับมาบ้านก็นอนก็อะไรเงี้ยเลยนะครับอาจจะแบบเฮ้ยโปเต้ว่า เอ เอ็ม ดี เข้าเหรอโอ้โหใครอาจจะเป็นใครจะเป็นแมวมองที่มาส่อง เอ เอ็ม ดี ให้เนี่ยอยากจริงๆอยากเอาโลโก้ เอ เอ็ม ดี ขึ้นนะ หรือว่าตอนนี้ก็อยากถ้าเป็น I have ซี พี ยู แล้วพี่เปามามาเห็น stream นี้ก็ฝากสนับสนุนด้วยนะครับ <laughs> สนับสนุนไม่ต้องสนับสนุนกันนะสนับสนุนคอม <laughs> เออจะได้คอมที่มัน stream ลื่นๆสักหน่อยอะไรเงี้ย เอาแล้วผมไม่ได้เปิดเกมเลยนะผมเปิดแต่แชทอย่างเดียวนะเดี๋ยวขออ่านแชทแป๊บนึงนะครับขออภัยที่ต้องเปิดหน้านี้ไว้นะครับตอนนี้เพื่อนก็ตั้งใจลุมผมซะเหลือเกิน <laughs> เพื่อนไม่ต้องรักผมขนาดนั้นก็ได้มา <laughs> โอ้ยโอเคโอเคโอเคแต่ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาร่วมสนุกกันนะครับฝากติดตามบน Channel TikTok YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage นะครับซึ่งก็ เขาเรียกอะไรวาร์ปอยู่ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์แล้วกันนะครับผมเพราะว่าถ้าบอกชื่อเดี๋ยวเพื่อนพิมพ์ไม่ถูก <laughs> เพราะมันหลายแพลตฟอร์มมันอาจจะชื่อไม่เหมือนกันนะครับก็คือคลิกไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ออมเล็ตนะครับก็มีลิงก์ชื่อว่าลิงก์ลิงก์มีนะครับผมคลิกเข้าไปนะครับที่ลงท้ายด้วยเจ็ดแปดเก้านะครับคลิกเข้าไปแล้วก็จะเจอหน้าต่างแพลตฟอร์มต่างๆไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok Omlet แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะก็สามารถเป็นช่องทางติดต่อก็มีนะอย่าง ไลน์ Discord อะไรเงี้ยนะครับก็มีนะครับฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือว่าเจอกันคลิปใน TikTok หรือว่า YouTube ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะครับ